สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาล3ทุกคนนะคะอาทิตย์นี้มาพบกับคุณครูพี่สนอีกนะคะในหน่วยเรื่องผักและผลไม้นะคะ ค่ะวันนี้นักเรียนทานผักหรือผลไม้กันแล้วยังคะ ถ้านักเรียนทานแล้วนะคะนักเรียนจะเก่งเป็นคนเก่งมากๆเลยนะคะในแต่ละวันให้นักเรียนได้ทานผักและผลไม้ทุกวันนะคะเพื่อร่างกายของเราจะได้ แข็งแรง นะคะแล้วก็เพิ่มการย่อยอาหารนะคะในร่างกายของเราให้สุขภาพ เราแข็งแรงด้วยอย่าลืมทานทุกวันนะคะแล้วก็ เรามาเรียนรู้ รายละเอียดเกี่ยวกับผักและผลไม้ พร้อมๆกันนะคะ
ผักผลไม้ผักผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก คุณฝรั่งยังบอก
Eat fruit and vegetables. Eat fruit and vegetables.
กินผักผลไม้กินผักผลไม้
Every day. Every day.
ทุกทุกวัน ทุกทุกวัน
Fruit.
อ่านว่า อ่านว่า
Fruit.
อ่านว่า อ่านว่า
Fruit.
Fruit แปลว่าผลไม้
Vegetable.
อ่านว่า อ่านว่า
Vegetable.
อ่านว่า อ่านว่า
Vegetable.
Vegetable vegetable แปลว่าผัก ผักผลไม้ผักผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก คุณฝรั่งยังบอก
Eat fruit and vegetables. Eat fruit and vegetables.
กินผักผลไม้กินผักผลไม้
Every day. Every day.
ทุกทุกวัน
เรามารู้จักผัก ผักนะคะ เป็นพืชที่เกิดจากเมล็ด และเติบโตขึ้นมาเป็นลำต้น และผักส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทานได้ทั้งใบ ลำต้น ดอก และก็รากด้วยนะคะ เรามารู้จักผักกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ รูปภาพแรกก็คือ หอมหัวใหญ่ กะหล่ำปี บรอกโคลี เห็ด เผือก ต่อไปนะคะ แครอท กะหล่ำดอก มะเขือม่วง มัน เห็นไหมคะว่าผักมีมากมายหลายชนิดเลย และยังมีมากกว่านี้อีกนะคะ ในวันนี้คุณครูเพียงแค่ยกตัวอย่างมาแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปเรามารู้จักผลไม้ ผลไม้นะคะ ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งเหมือนกัน ที่ออกดอกและมีผลที่เกิดจากดอกของพืชค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว ผลไม้เนี่ย ก็มักจะมีเมล็ดนะคะ และมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไป บางชนิดก็จะมีรสชาติเปรี้ยว บางชนิดก็จะมีรสชาติหวานค่ะ และบางชนิด เราก็สามารถทานได้ทั้งเปลือกเลย แต่ว่าบางชนิดเราก็ต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าจะมีผลไม้ชนิดอะไรบ้าง เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ แอปเปิ้ล ส้ม มะละกอ กล้วย กีวี ต่อไปเลยนะคะ มังคุด เชอร์รี่ สับปะรด อะโวคาโด สตรอเบอรี่ เห็นไหมคะว่าผลไม้ก็มีเยอะแยะมากมายเลย แล้วเด็กๆล่ะคะ รู้จักผลไม้ชนิดใดบ้างเอ่ย อย่าลืมบอกคุณครูหน่อยนะคะ ต่อไปเรามารู้จักประโยชน์ของผักนะคะ ผักอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ สายใยอาหาร และยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยในการขับถ่ายและบำรุงสายตาของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องรับประทานผักเยอะๆนะคะ เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ ต่อไปประโยชน์ของผลไม้ ผลไม้ก็มีสายใยอาหารและสารอาหารเยอะเหมือนกันนะคะ และยังมีวิตามินและเกลือแร่ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราอีก แต่ว่าผลไม้บางชนิดนั้นก็มีรสชาติหวานและทำให้เราอ้วนได้นะคะ แต่บางชนิดก็ช่วยในการขับถ่ายและช่วยให้ผิวพรรณดีด้วยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าทั้งผักและผลไม้นั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทานผักและผลไม้เยอะๆนะคะ
ค่ะการบ้านนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพผักและผลไม้ที่เด็กๆชอบกินมากที่สุด มาอย่างละ1ภาพ พร้อมระบายสีให้สวยงาม แล้วส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะ